กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องช่างแต้ม อัพเกรดนะครับวันนี้ ก็อยู่กับเวฟ 110i 2019 นะครับแต่งทรงเชงกันนะครับ ไม่พูดมากครับต่อกับ หน้าที่ให้กับโกไนท์เหมือนเคยนะครับนี่ครับ ไม่ได้พบเจอกันนานเลยครับ
นี่ครับแผลครับ
ไป พบอุบัติเหตุมานิดหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ 110i 2019 ครับ มาดูครับ ชุดบนครับ นี่คือปลอกแฮนด์โดมิโนครับราคา 800 ครับ ของแท้เลยนะครับเนี่ย ดูครับไม่ขยับเลยครับเนี่ย ข้างนี้ก็ไม่ขยับนะครับเนี่ย ขยับนิดเดียวครับ แล้วเราก็มาดูเฟรมหน้าครับคาร์บอน ของปลอมครับ ราคาก็เบาๆครับ400-500ชุดไฟหน้าครับ ชุดไฟหน้าก็เป็นของเดิมครับ ไฟก็ไฟเดิมครับ มีแค่ไฟกระพริบเร็วครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ ไมค์ก็เป็นไมค์เดิมครับ เป็นไมค์เดิมแต่ เป็นดิจิตอลนะครับ แบบหมุนรวดอย่างรวดเร็วครับดูครับดูครับ โอ้โหครับโคตรเท่เลยครับโอ้โห
ไม่พูดมากนะครับคันนี้ เรือนไม้อาจจะโม้นะครับแต่เลขไม้ไม่โม้นะครับคันนี้นะ
ก็อยู่แล้วครับ ก็อยู่แล้วครับ ไม่ใช่รถคันนี้นะครับที่ผมไปเจิมสนามครับรถแม่ผมครับผมเอาไปเจิมสนามนะครับ มาดูนี่ครับสติ๊กเกอร์ครับ ทีมงานครับนี่ครับ ทีมงานขี้ลุยครับนี่ ตั้งแต่ผมยังห้าวๆดูนะครับเดี๋ยวนี้ผมชาวห้าวแล้ว นี่ครับทีมงานออดีครับ จิโกดงหลวงผลว่า มาดูครับบังโคลนหน้าครับ บังโคลนหน้าก็มาเป็นบังโคลน ซื้อใหม่ครับเบิกศูนย์ครับเขาว่าของศูนย์ ใส่ของศูนย์มันจะแรงครับ ผมก็ลองใส่ดูครับ มาดูครับนี่ครับพาเบรกครับ พาเบรกเป็นสีส้ม เจ้าของช่องทำให้ครับ มือลิงก็เป็นมือลิง เดิมครับ ทำสีใหม่ครับแต่มันเก่าแล้วครับ ดูครับนี่ครับ ใช้เข็มไม้ก็เราปรับเอานะครับอยากให้มันเท่าไหร่ก็ปรับเอาครับ นี่ครับขอบพึ่งสารเสร็จเมื่อกี้นี่ครับซื้อมาเมื่อกี้นี่ครับทำเสร็จเมื่อกี้ครับ โคตรใหม่เลยครับเนี่ย ยางก็เป็น 50/45 ครับ
สปอนเซอร์น่าจะเข้าแล้วนะครับนี่ ยี่ห้อล้อนะครับ ทุกคันเลยนะครับในคลิปเนี่ย
ครับครับ มีทุกคันครับอย่างนี้ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับล้อ
ล้อราคาประมาณ440ครับ นี่ก็นี่ครับ ขาวาวครับเจ้าของช่องทำให้ครับ ไม่ได้ล้างนะครับรถนะไม่ได้ล้าง มันเก่าอย่างนี้ครับ แล้วเราก็มาดู น็อตครับน็อตเลดครับ นี่ครับ ตั้งแต่ ครึ่งนี้ไปครับเป็นน็อตเลดหมดครับนี่ครับ
ก็ไม่ได้โม้เท่าไหร่นะครับก็มีทุกจุดนะครับ
ก็ว่าผมรวยอะครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูเบาะครับ เบาะเป็นเบาะพงพิทักษ์ เบาะแถวบ้านครับ จะปาลงอีกอยู่ครับ ปามันเหมือนชงเชงครับ ดูครับการตก ขึ้นขี้สนิมครับ การตกขี้กระลุยครับ เราก็มาดูสเตอร์ครับ นี่ครับข้างหน้า14 32ครับ ทรงเชงครับไล่ต้นครับไม่ใช่ไล่ปลายครับ มาจากสนามหมาดๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ขาตั้งก็เป็นขาตั้งลีดครับ ไม่ล้างนะครับรถนะครับ มาดูครับนี่ครับดุมสเตอร์ครับ ดุมสเตอร์ของช่างแต้มอัพเกรดทำให้ครับเจ้าของช่องทำให้ครับ
ก็จะเงาๆหน่อยนะครับ
ก็เป็นฝีมืออยู่นะครับโคตรเก่งเลยครับ ดูดุมครับดุมเดิมครับ ขอบก็เป็นขอบบานชัยครับ450มาข้างหน้าครับ ซื้อมาอย่างหมาดๆเลยครับเนี่ย จับดูก็รู้ โช้คก็เป็นโช้คเดิม ใส่คอโหลดครับ คอโหลดก็ประมาณ2 ปี 3 ปีนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนครับ แล้วเราก็มาดู ยางครับ ยางเป็น ใช่ปะ ยางเป็น 60/45 ครับ แล้วก็มาดูพาเบรกครับพาเบรกหลัง สีส้ม ทรงเชงครับต้องเข้าใจครับ ช่างแต้มอังกฤษทำให้ครับ เราเน้นเบรกนะครับไม่มีเบรกเบรกไม่ได้ครับ นี่ครับรถ มือลิงไทยที อันนี้ก็ขา อันนี้ก็ของเดิมครับ
ก็จะบอกน้องๆนะครับถ้า จะทำคิดจะทำชงเชงถ้าแรงจริง ห้ามถอดเบรกหลังกันครับมันอันตรายนะครับแค่เบรกหน้ามันเอาไม่อยู่นะครับอันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับเราก็มาดูนี่ครับ นี่ครับตัวอะไรครับเนี่ย
ของต้องมีครับแบบนี้
ต้องมีอยู่แล้วครับนี่ครับเห็นเงาๆอย่างนี้ก็ทำสีใหม่นะครับเนี่ย พ่นแลกเกอร์ครับให้มันเริ่มครับ แล้วเราก็มาดูนี่ครับ ขอป้ายทะเบียนไทยทีครับ ไม่ใช่ของช่างอินนะครับเนี่ยของเราครับเราผลิตเองครับ แล้วมาดูนะครับ ท่อ ใช้ท่อเดิมนะครับ ช่วงนี้มัน ตำรวจเยอะครับ มาดูครับ นี่ก็ขัดเองครับขัดยังไม่เสร็จครับเนี่ย เหนื่อยเลย หยุดขัดครับ แล้วก็อยากฟังระบบเครื่องแล้วครับ มาครับมือกล้องมันอยู่ทางนี้ครับ เอาระบบเครื่องก็ ผมไม่ให้ดูผมไม่บอกนะครับผมหมกขอหมกครับ มาครับเราจะ เอาระบบเครื่องผมก็ขอหมกนะครับผมไม่บอกนะครับ เราจะมาสตาร์ทฟังเสียงให้ดูครับ โอ้ยกูสตาร์ทปติดนะเจ้า เอามาดูรอบคันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องช่างแต้มอัพเกรดด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ